อ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ใน Mary Skelter Locked Up in Love นะฮะเป็นช่วงเรื่องราวหลังจากที่จบภาค Finale แล้วนะ เป็น True End ด้วย True End ก็คือส่วนที่ต่อจากช่วงท้ายของภาค Finale จริงๆนะครับ ผมไปสำรวจมาแล้วว่า Lock Up in Love ธรรมดาเนี่ยด้านซ้ายล่างเนี่ย เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่อ่าเป็นอีก ending หนึ่งแล้วกันเนอะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ต่อกับ True Ending ของที่เราเล่นจบไปในช่องนะครับอืมทีนี้คลิปนี้เนี่ยณส่วนเปิดตรงนี้เนี่ยอาจจะอัดไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมไป test มาเมื่อกี้นี้ผมสงสัยอยู่ไงว่าเออเกมนี้จะเล่าอะไรยังไง สรุปก็คือเป็น Visual Novel ล้วนเลยนะครับ ก็เลยน่าจะทำคลิปเล่านี่แหละ ประเด็นก็คืออ่าตอนที่ผมเข้าเกมมาใหม่เนี่ยไอ้ปุ่ม Start Main Game มันหาย <laughs> เพราะว่าเกมมันจำไม่ได้ว่าผมเล่น Finale จบไปแล้ว <laughs> ผมก็เลย อ่ะโอเค เล่นจบอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็มาดูกัน อืมมาให้มัน save ไปก่อน อย่างน้อยให้เกมรู้ก่อนว่าผมเล่นจบแล้ว เออ เพราะงั้นเราดูส่วนเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ Character Event อ่าต้องดูแยกเอาเนอะแต่ว่าไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะครับอ๋อจะว่าไปมันน่าจะ save กลางคันไม่ได้รู้สึก <laughs> เหมือนมันจะไม่มีปุ่ม save กลางคันไม่เป็นไรนะครับ
今日は待ちに待った収穫の時。
เราอ่านตรงๆไปก่อน โอ้ยได้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวสักทีตื่นเต้นชะมัดเลยอ่ะ
守るってば気合入ってるね。
แหมมาโมโรแล้วก็โอ้โหดีด้าเชียว
当然だろう。
แน่นอนสิ
俺は甘いものに飢えてるんだ。
ฉันจะปลูกผลไม้หวานเลยนะ
砂糖大根の種っぽいものを見つけて、
ไหนจะเจอเมล็ดตรงนู้นทีตรงนี้ที
丹精込めて育てて早数ヶ月。
แล้วก็เออในที่สุดจะได้เก็บเกี่ยวกับชาวบ้านเขาแล้ว
長かった。
อุ้ยรอตั้งนาน
これでようやく砂糖大根ゲットだぜ。
จะได้ซาโต้ไดกงมันคือหัวไชเท้าแบบหวานเหรอ ใช่ไหม sugar beet ไม่รู้คืออะไร
気合入ってるのはいいんだけど、
คือจะดีด้าก็ได้นะ
収穫は丁寧にね。
แต่ว่าตอนเก็บเกี่ยวก็ระวังเนอะ
分かってるって。
รู้แล้วนะ
行くぜ。
เอาละโว้ย
やった、砂糖大根だって、
เย้ มาแล้ว จะ
あれ？
อ้าว
こ、これって砂糖大根か？
อันนี้ใช่เอ่อหัวไชเท้าเหรอ
お、株だ。
อ๋อเท turnips มันอะไรนะ แต่ <laughs> แต่มันคนละชนิดกันใช่ไหมมันผักคนละอย่างกัน
だー、外れた。
เอ้าบ้าเอ้ย
また砂糖大根の種じゃなかったのか。
สรุปไม่ใช่เม็ดไอหัวไชเท้าเหรอ
そういうこともあるよ。
ฮ่าฮ่ามันก็มีมากหนาเนอะไม่เป็นไรหรอก
元気出して。
つっても、
แต่ว่า
もうこれで何度目だ。
นี่มันแปลว่ากี่เม็ดอะ
謎の種を育ててみて、砂糖大根じゃなかったのって。
โอ้โห รอปลูกมาแทบตายสุดท้ายไม่ใช่ไอ้ที่เราอยากได้
実際に育ててみないと何の種かわからないからね。
คือจริงๆก็ถ้าไม่รอปลูกจนโจแต่จนจนโตเราก็ไม่รู้นะมันคือเม็ดอะไร
仕方ないよ。それにほら、カブだって美味しいよ。
แต่ว่า ไอ้อันนี้ก็อร่อยนี่นะ
スープにしてもいいし、お漬物にしてもいいし。
เออ เอาไปดองก็ได้ เอาไปทำซุปก็ดี
俺は砂糖大根が欲しくて日々農作業を頑張ってるんだっての。
แต่ฉันอุตส่าห์พยายามอยากได้หัวไชเท้านะ
株もうまいけどさ。
อันนี้ก็ได้อร่อยเหมือนกัน
また種を探すところからだね。
เออ ไว้ค่อยไปหาเมล็ดใหม่ก็ได้นะ
だな。
นั่นสินะ
今は急ぐこともねえし、
ตอนนี้ไม่ต้องรีบแล้วด้วย
気長に待つか。
คงไม่ต้องอ่ะ
疲れたでしょ？お水飲む？
<coughs> เหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะ เอาน้ำไหม
お、サンキュー。
โอ้ thank you เฮ้ย
うまい。
อร่อยสุด
五臓六腑に染み渡るぜ。
เออ รู้สึกกลับมามีชีวิตดีดะ
大げさなんだから。
โอ้โห นี่ก็เวอร์วังอลังการ
なんか、毎日のどかだね。
อืม เป็นชีวิตที่สงบสุขดีนะ
光みてえな毎日だな。
เออ ต้องขอบคุณเธอนั่นแหละ
もう、どういう意味？
หืม หมายความว่าไงอ่ะ
平和でいいってことだよ。
หมายความว่าสงบสุขก็ดีแล้วไง
こうしてると昔が嘘みたいに思えてくるな。
เออ พอได้ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้เนี่ย ไอ้เมื่อก่อนนี่เหมือนโกหกไปเลยนะ
これからもこんな日々が続いてほしいね。
หลังจากนี้ก็อยากให้มันอยู่ยาวไปอย่างเงี้ยนะ อ่า ก็ใช่ ตอนนี้หอคอยอะไรก็ไปหมดแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรรอเราอยู่ด้วย ตอนนี้ก็ถือว่าสงบสุขดี แต่ก็ เออ คงต้องดูแลอยู่แหละมั้งเนอะ เออ ต้องแบบคอยดูไปก่อน เออ ความสงบสุขนี้อาจจะแค่ชั่วคราวก็ได้
ん？ジロジロ見てどうしたの？
จ้องดูอะไรอยู่เหรอ หืม
もしかしてお水のおかわり？
อ๋อ หรือว่าจะเติมน้ำเหรอ
それとももう新しい種を探しに行くの？
อ๋อหรือว่าจะไปหาเมล็ดพันธุ์ใหม่แล้วอ่ะ อ่า อย่างนั้นก็ต้องให้คุ้มกับเวลาของเธอหน่อย
あのさ、光。
คือว่านะฮิคาริ
何？
อะไรเหรอ
俺と結婚するか？
แต่ง ฮะ <laughs> แต่งงานกับฉันไหม
え？
เออ
な、な、
<laughs> ฮะ
いきなり何言ってるの？
จู่ๆพูดอะไรอ่ะ
いやか。
ไม่เอาเหรอ
嫌とかどうとかじゃなくて、
คือไม่ใช่ว่าไม่เอาหรือเอา แต่ว่า
そもそも付き合ってるかどうかも曖昧な状態なんだよ。
คือว่าเรายังไม่ ไม่คล้ายเคย ไม่คล้ายเชิงว่าคบกันเลยนี่
というか、
คือ
もうちょっとシチュエーションを考えて。
<laughs> อย่างน้อยคิดถึงสถานการณ์หน่อยสิ
こんな畑でのどかにしてて、緊張感もなんにもなくて。
เออ ไม่เอาแบบนี้อ่ะ แบบว่าไม่ แบบไม่พูดไม่รู้สึก ไม่ ไม่เลิกลักไม่อะไรเลยอ่ะ
あれ？
อ้าว
でも、なんだか、こういうのも悪くない。
อืม แต่ว่าแบบนี้ก็ไม่ ไม่เลวมั้ง
俺さ、
ฉันอะ
後悔したくないって思ったんだ。
ไม่อยากนึกเสียดายแล้ว
お前と過ごせる時間も、これからもずっと
จากนี้
当たり前のようにあるとは限らない。
ก็อยากให้มันมั่นใจว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับเธอ
それならお前との時間を少しでも無駄にしたくないんだ。
แล้วก็ไม่อยากให้สักวันมันเสียเปล่าเลย
ダメか。
ไม่ได้เหรอ
もう、びっくりした。
มาซะไม่คาดฝันเลยอ่ะ
いろいろ考えてるのは分かったけど、守は飛躍しすぎだよ。
ก็เข้าใจมาโมรุอยู่หรอกนะ แต่แบบว่านี่มันก็
ダメなわけないでしょ？
คือจะไม่ได้ได้ไงเรา
いいのか
เอ๊ะ
マジで。
จะดีเหรอ พูดจริงดิ
自分から言ってきたんでしょ？
ก็มาขอเองนี่นะ
恥ずかしいこと確認しないでよ。
เอออย่ามาถามยืนยันอะไรให้น่าอายสิ
よっしゃー、
โย้ย
そうと決まれば結婚式だ。
พูดงี้ก็จัดงานแต่งเลย
婚式する
งานแต่ง
の？
เดี๋ยวเอาด้วยเหรอ
当たり前だろ。
ก็ต้องแหงสิ
好きだぜ光。
โอ้ยรักนะฮิคาริ
ええー、なんかすごく雑な告白じゃない？
แบบว่าอันนี้สารภาพรักกันตรงสุดๆ
私も守のこと好きだけど。
คือฉันก็ชอบมาโมรุเหมือนกันนะ
さあ、結婚式の準備だ。
เอาล่ะได้เวลาเตรียมงานแต่งแล้ว
ええ
คู่นี้ก็
守、
อุ้ย
光、おめでとう。
โอ้ <coughs> อย่างนั้นเราก็ได้เห็นผู้เป็นคน <laughs> มาโมรุฮิคาริยินดีด้วย
でも
แต่ว่า
おめでたいことはおめでたいんだけど。
คือจะว่าดีใจก็ดีใจด้วยหรอกแต่
なんだよ、気に食わねえのか？
อะไรเหรอ เฮ้ยมีอะไรเคืองใจ
いや、
เปล่า
いきなり牧師役をやれって言われても
คือจู่ๆจะให้มันเป็นพิธีกรมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี
戸惑うよ。
守、
มาโมรุ
やっぱり急すぎるんじゃないかな。
อันนี้เร่งด่วนไปหรือเปล่าอะ
でも善は急げって言うだろう。
แต่ว่าเร่งไว้ก็ดีกว่าใช่ไหมล่ะ
それに今この状況じゃ立派な式なんて無理だし、
อีกอย่างสถานการณ์แบบนี้จะให้รอไปเป็นชาติก็คงไม่ไหวด้วย
変に待つとタイミング逃しそうだと思ってさ。
เดี๋ยวจะพลาดจังหวะเอาอะ
まあ、それは確かに。
อันนี้ก็จริงของนายแต่
仕方ないね。
ช่วยไม่ได้นะ
まあ僕と守の仲だし、
ก็เป็นเพื่อนกับมาโมรุเขาซะด้วย
引き受けるよ。
อ่ะ เดี๋ยวก็ได้
すまねえな。
<laughs> โทษทีนะ
ごめんね。ありがとう、ジャック。
ขอโทษทีแล้วก็ขอบคุณด้วยแจ็ค
ちょっと待つざます。
จดโทมาเทเดี๋ยวก่อนเลยนะ
え？
หึ
あれ、
จะเอา
なんでお前ら。
ทำไมพวกนายมา
急だったし、簡単な式を挙げるだけだから、楓と五木と匠しか呼ばなかったのに。おつうと人魚姫とハーメルンまで来たんか。
อ๋อเดี๋ยวมาก็หมดเลยเหรอ คือตอนแรกก็ว่าจะชวนแค่แบบ เอ่อ ใครบ้างนะ เออ แบบ เออ แบบตี้ ตี้ด้วยกันอะ แต่กลายเป็นว่า เอาโอซึนิงโกฮิเมะฮาเมนมาด้วยเหรอเนี่ย
いやー、来る途中でおつーちゃんたちにばったり会ってさ、
ก็ ระหว่างระหว่างทางอะ
式のこと話しちゃった。
เดินเจอพวกโอซึเข้าก็เลยแบบลากมาด้วยเลยอะ
別に口止めもされていなかったしな。
คือก็ไม่ใช่ว่าต้อง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเก็บไว้นี่เนอะ
祝い事は大勢で祝った方がいいに決まってるからね。
อีกอย่างคนเยอะดีกว่าใช่ไหมล่ะฮึ
守さん、ひかりちゃん、おめでとう。
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
記憶はないかもしれないけど、
เอออาจจะไม่มีความทรงจำก็เถอะ
君は僕や姫と強い縁があるんだ。
เออ แต่พวกเธอเนี่ยผูกพันกันกว่าเออเรากับเจ้าหญิงอีกนะเนี่ย
呼ばないなんて水臭いよ。
เออ
我だってあんなに一緒に遊んだ仲なのに、のけ者にするとは何事だ。
เราอุตส่าห์เล่นกันไม่ได้ขนาดนั้นเลย กลายเป็นว่าไม่มีอะไรเลย ถ้างั้นน่ะ
遊びって
เล่น
あの地獄の鬼ごっこのことか。
หมายถึงไอ้ไล่จับนรกแตกนั่นนะนะ
僕らの中ではあれは遊びじゃなく
สำหรับพวกเราแล้ว อันนั้น
命がけだったけどにゃ。
อันนั้นไม่เกมเลยนะเนี่ย อันนั้นแบบแลกเป็นแลกตาย
我も祝ってやるぞ。
ว่า
喜ぶがいい。
เออ เดี๋ยวเราฉลองให้ด้วยความยินดี
みんな、ありがとう。
ทุกคนขอบคุณนะ
ちょっと照れるけど
คือแอบเขินนิดหน่อย
嬉しいぜ。
แต่ก็ <laughs> ดีใจนะ
やっぱりみんなに祝ってもらえるって嬉しいよね。
เออก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ทุกคนมายินดีด้วยกันอยู่แล้วนะ
私たちも形式だけやっちゃう？いつき。
เออ ต่อไปพวกเรา พวกเราเป็นคู่ต่อไปดีไหมอิซึกิ จะ
お前、
ฮะ
それは内緒じゃないのか。
เอ้า ไม่ ไม่ใช่ความลับหรอกเหรอ
楓さん、
เอ้า
五木さん、
คุณไคเดะ คุณอิซึกิ
まさか。
เดี๋ยวนะ
あ、
ก็
ああ。
อ๋อ อ๋อ
言っていなかったが、
ก็ยังไม่ได้บอกกัน
先日僕もこいつと結婚の約束をしたんだ。
แต่ก็ไปสัญญาไว้แล้วว่าจะแต่งงานกับยีนี่ <laughs> อุ้ย
キャー、そうだったの？
จริงเหรอ
すごい、おめでとう。
ยินยินดีด้วยทั้งคู่
マジかよ。
เอาจริงดิ
全然気づかなかった。
ไม่ทันรู้ตัวเลย
思わぬところにカップル誕生だね。
<laughs> จู่ๆก็มีคู่รักโผล่กันเต็มไปหมดเลย
ねえねえ、だったら私たちと一緒に結婚式やっちゃおうよ。
นี่ งั้นก็ถือว่า <laughs> แบบใช้ร่วมงานกับเราไปเลยสิ
いいな、それ。
เฮ้ย ความคิดดี
ということは、
คือ
僕がに組のカップルに対して
เดี๋ยวนะ แต่ว่า
牧師役を務めるってこと？
ผมต้องเป็นพิธีกรสองงานเลยเหรอ
責任の重さが倍になったような。
รู้สึกถึงความหนักหน่วงของ
よにんとも立派になって
ทั้งสี่คนโตกันหมดแล้ว
みんな幸せにおなり。
ขอให้ทุกคนมีความสุข
匠にはそういう相手はおらぬのか？
อ้าวแล้วทาคุมิไม่มีใครบ้างเหรอ
いない。
ไม่ม
ハーメルンちゃん、誰か紹介して。
ี คือ <laughs> ฮาเมนจังแนะนำใครให้หน่อยสิ
うむ、
ฮึม
嫌だぞ。
ไม่ โอ้เย็นเจี๊ยบ
おつーちゃんが可愛らしいお洋服を持っててよかったね。
なんか恥ずかしいけど、役に立ってよかったよ。
えー、ではこれより誓いの言葉を。まずは楓さんと五木さん。新郎五木、あなたはここにいる楓を病める時も健やかなる時も妻として愛し、慈しむことを誓いますか？
誓います。
新婦楓、あなたはここにいる五木を病める時も健やかなる時も夫として愛し、慈しむことを誓いますか？
誓います。
では次に、守と光も。新郎守、あなたはここにいる光を病める時も健やかなる時も妻として愛し、慈しむことを誓いますか？
誓うぜ。
新婦光、あなたはここにいる守を病める時も健やかなる時も夫として愛し、慈しむことを誓いますか？
誓います。
なあ光。
ん？
これからも世界はどうなるかわからねえ。ただ俺の心を照らしてくれる光はいつもここにある。
私の光もここにあるよ。大好き、守。この先もずっと一緒だよ。
<laughs> มันมาแบบไม่ทันตั้งตัว โอ้ มี ซี จี แถมให้ด้วยนะครับ แต่ก็ <coughs> โอเค อย่างนั้นก็ถือว่าเรียบร้อยได้ด้วยดี เออ กลับมาเป็นแจ็คแล้วใช่ไหม เพราะว่าแจ็คไปอยู่ด้านล่างแล้ว อืม มาโมรุ ฮิคาริ แล้วก็คาเดะกับอิซึกิ ทุกคน โอ้โห เรียกว่า <laughs> หูแดงกันหมด เออ เออ แต่ว่า มาโมรุ ฮะ สิ่งที่ สิ่งที่มาโมรุบอกกับฮิคาริก็ทำเราแบบว่าสะเทือนเหมือนกันฮะ
これからも世界はどうなるかわからねえ。
จากนี้ก็ไม่รู้ว่าโลกจะเป็นยังไง ว่างั้นน่ะ
本当にその通りだよね。
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะ อืม ทำไมจู่ๆมาคิดเรื่องนี้เอาตอนนี้แล้วเนี่ย เออ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้สงบใจเลยด้วย ก็ไม่น่าจะมีอะไรอันตรายให้เราต้องกังวลแล้วอะนะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่จะแบบว่า เออ แบบ เขาเรียกว่าอะไร แบบหาอะไรทำ ถ้ามีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น เออ ซึ่งก็จะแบบว่า อะไรนะ ฉันก็จะไม่ยอมเด็ดขาดเลยเออ
守のおかげで気づくことができた。
เออ
僕も覚悟を決めなきゃいけないんだ。
เออ คอย เอ้ย ได้รู้ตัวสักที แบบ เออ เราก็ต้องเตรียมใจเหมือนกันนะ มาโมรุเขา
今度僕の気持ちを彼女に伝えよう。
<laughs> ให้เลือกซะด้วย ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเอาความรู้สึกของเราไปบอกเธอคนนั้นดีกว่า Character Event are unlock อ๋อ นี่คือ อีเวนต์หลัก อ๋อ Start Main Game มีแค่นี้ครับ ส่วนที่เหลือ น่าจะแยกกันไปกันไปกันไปใช่ไหม นี่ไง โอ้โห นี่ไง มากันครบเลยนะครับ สิบสาม นาทีนี้น่าจะเป็น ผมอยากจะแบ่งเป็นคู่ๆไปอะ ได้ไหม เกมน่าจะยาวดี ฮะ อ๋อ Beloved Sister อ๋อ มีคู่นี้ด้วย หมายถึงว่า คือตอนแรกเนี่ยมันมีแค่ คลาร่าด้วยเหรอ อ๋อ แต่ไม่น่าจะ ไม่ ไม่ใช่อีเวนต์แต่งงานกันหมดหรอกนะ <laughs> นะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะให้เลือกตาม choice ของผู้เล่น ส่วนสามคนด้านล่างน่าจะอีเวนท์ที่เราขยายเพิ่มเติม เออ แต่อย่างน้อยตอนนี้เกมน่าจะรู้แหละว่าผม เอ่อ เออ ถือว่าเราเปิดมาได้สองคู่เนอะ คล้ายว่าสองคู่ไหม เออ ก็สองคู่นะ โอเค นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าตอนต่อไปว่าจะเป็นคู่ของใคร ซึ่งก็จริงๆก็ไม่ต้องเดาหรอกนะ ก็คือไล่ไปนี่แหละ โอเค มาเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับตอนนี้ part นี้ สวัสดีครับ